ที่อยู่ตรงหน้าผมนี่เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น Essential นะครับ ประกอบปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นเลย ที่ผมถ่ายเนี่ยมา on air เอ้ยมาถ่ายก่อน แต่เดี๋ยวจะมา on air ให้วันที่ สามสิบ เนาะอ่ะราคาผมอาจจะยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ใต้โพสต์เนาะ รถมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ เริ่มจากไฟก่อน ไฟนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED เหมือนเดิมนะครับ สามารถตัดหมอกได้ แต่ว่าไฟ daytime หรือไฟ daylight เนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะครับผมนะ เป็นแค่ดีไซน์ของมันเฉยๆเนาะ แล้วก็ตัว Signature Wing เนี่ยก็ยังเป็นลายโครเมียมอยู่ กระจังหน้าจะเป็นแบบรังผึ้งนะ ตัวกล้องรอบคัน แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยถูกตัดออกสำหรับตัวเริ่มต้นนะ จะมีกล้องมองหลังมาให้อย่างเดียว แต่ว่าเซ็นเซอร์หลังไม่มีนะจ๊ะ ตัวท็อปเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวผมมาถ่ายรีวิวให้อีกที แต่นี่เอาตัวเริ่มต้นก่อน ตัวนี้สเกิร์ตกันชนด้านหน้ากับด้านข้างนี่จะเป็นสีดำด้านเหมือนเดิม คิ้วหนาเท่าเดิมนะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเนาะดีไซน์ ส่วนตัวล้อจะเป็นล้อดิสเบรกสี่ล้อขอบ สิบหก นะครับ แล้วก็ดีไซน์ออกมาเป็นสีดำลมควันแบบนี้นะครับ อ่า ตัวยางก็เป็นยางของโยโกฮาม่านะครับ Bridgestone เนาะอ่ะ ไล่มาตัวกระจกเอง อันนี้ไม่มีระบบ Blind Spot หรือ อาร์ ซี ที เอ นะที่ผมเห็น แต่ว่าจะมีระบบเอ่อเวลาเราถอยเข้าจอดเนี่ยมันจะมีระบบปรับองศาของตัวกระจกให้นะ แล้วก็เวลาเราดับเครื่องนะครับ ออกจากรถเนี่ยหูกระจกสามารถตั้งค่าให้พับเองได้นะครับอ่ากระจกสามบานหน้านี่ก็จะเป็นกระจก acoustic glass นะครับ กระจกเก็บเสียงเนาะเหมือนเดิม เสาข้างประตู A B C เนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านเนาะ ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นสีดำเงาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน ส่วนตรงนี้นะครับ การเข้ารถเนี่ยเป็นแบบ Smart Entry หรือว่า Smart Keyless นะครับ ถ้าเราเอามือสอดเข้าไปก็จะเปิดรถได้นะครับ โดยที่กุญแจเนี่ยไม่ต้องหยิบขึ้นมา แต่ขอให้อยู่ใกล้รถ ถ้าล็อกรถก็แค่เอามือแตะนะ ระบบนี้ไม่ได้ถูกตัดออกนะครับ ถัดมา ตัวถังน้ำมัน เติมได้ตั้งแต่ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดห้า แก๊สโซฮอล์เก้าห้า อันนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้เหมือนเดิมเนาะ ถัดมานะครับ ตัวไฟท้ายนี่ก็จะเป็นไฟ LED แล้วนะครับ ยังไม่ได้ถูกลดทอนลงนะครับ ไม่ใช่ไฟฮาโลเจนนะ ตัวนี้เป็นไฟ LED เหมือนเดิมนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ไฟท้าย เอ้ยไม่ใช่ไฟท้าย ตัวท้ายเองนี่จะเปิดแบบ manual นะครับ แต่ว่าโชคดีหน่อยที่ว่าเรามีระบบช่วยผ่อนแรงฝาท้ายทำให้เหมือนเปิดไฟฟ้าเลย อันนี้เปิดง่ายนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นี่มียางอะไหล่ให้นะครับนะ ไม่ได้ถูกตัดยางอะไหล่ออกนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตัวท็อปมียางอะไหล่ให้แน่นอนนะครับ ชุดแม่แรงอะไรมีให้ครบเลย ที่ผมสังเกตก็คือมันไม่มีตัวม่านบังสายตาให้ไอแผ่นวางของอะนะครับ อันนี้ถูกตัดออก น่าจะเป็น option เสริมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม เบาะสามารถพับได้ สี่สิบ หกสิบ เหมือนเดิมนะครับอ่ะ นี่อยากให้ดูนี่ มีกล้องมองหลังนะ แต่ไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ มีกล้องมองหลังแต่ไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ <coughs> เครื่องยนต์เดิมครับ สองจุดศูนย์ นะครับ SKYACTIV-G นะ นี่ให้ดูรถผลิตปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ รถผลิตปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ แล้วก็จะประกาศในวันที่ สามสิบ นี้อ่ะ การเข้ารถนะครับ Smart Entry นะนี่ ให้ดูภายในก่อนเลยนะครับ แผงข้างประตู นี่ออกแบบมาใหม่นะครับ แทนแทนที่ของเดิมเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมอันนั้นเป็นเสริมความแก่นะครับ นี่เราเปลี่ยนใหม่เสริมความสปอร์ตสีน้ำเงินมาเลยนะฮะ เดินด้ายขาวมาแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากวัสดุแผงข้างประตูที่เป็นหนังสังเคราะห์เนี่ยมาเป็นผ้าแทนนะครับ เป็นผ้า fabric แทนนะครับ แต่อยากให้ดูว่าอันนี้เขาไม่ได้ลดทอนนะ ตัวกระจกเนี่ยยังเป็นแบบออโต้สี่บานเลยนะครับผม ปรับกระจกก็ปรับในรถเหมือนเดิมเนาะลำโพงที่ให้มาจะเป็นลำโพงของ Mazda นะครับผมที่มี Bose มาช่วยดีไซน์ให้หน่อยนึงเนาะ ตัวเบาะนี่อยากให้ดูตัวเบาะนะครับ เบาะนี่ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าดีไซน์ออกมาซะทรงสปอร์ตเลยนะครับผมมีตุ่มมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจริงๆมันไม่ใช่ตุ่มหรอกมันเป็นดีไซน์นะครับ แต่เบาะก็ยังปรับได้หลายทิศทางอยู่นะ มีเห็นไหมเสริมเสริมน่องด้วยเห็นป่ะนี่นะครับ เสริมได้สูงมากเลยนะ นั่งแล้วรู้สึกได้เลยนะครับผมอ่าถัดมานะครับ นี่ตัวพวงมาลัยเดี๋ยวผมเข้าไปในรถ พวงมาลัยตัดระบบ Cruise Control ออกหมดเลยนะครับผมเหลือแค่ควบคุมจอ Infotainment ลายโครเมียมอะไรก็เหลือน้อยลงนะครับผมเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถให้ดูเนาะ อ่าหน้าจอเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลผสมกับเอ่อแอนะล็อกนะครับ เป็นแบบผสมผสานกันนะฮะอ่าถอยออกมาครับถอยออกมาพวงมาลัยนี่ก็สามารถปรับได้สี่ทิศทางเหมือนเดิมนะครับ ดึงเข้าออกขึ้นลงเนาะแล้วก็ก้านไฟเนี่ยจะไม่มีไฟ daytime แล้วนะครับ แต่ก็จะมีไฟสูงไฟหรี่แล้วก็ไฟ auto แล้วก็ปิดไฟให้นะครับผม พวงมาลัยก็ feeling ก็ เอ่อมันเป็นยูรีเทนนะ ไม่ได้หุ้มหนังนะครับ แต่เป็นยูรีเทนที่แบบทำขึ้นรูปมาพิเศษนะครับ ผิวสัมผัสดีอยู่นะครับผม อยากให้ให้ดูตรงนี้นิดนึง ระบบ iStop ระบบ Traction Control มีมาให้นะครับ แต่ว่าตัวกล้องรอบคันกับระบบเตือนออกนอกเลนอันนี้ถูกตัดออกนะครับผมนะก็จะไม่มีอะไรเลยตรงนี้ที่ใส่เหรียญนะครับ อันนี้เปิดกระโปรงรถนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะ ไล่ขึ้นมาด้านบนนะครับผม ตัวคอนโซลด้านบนเองนี่ ก็จะเป็นวัสดุแบบหนังเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะ แต่เปลี่ยนสีจากสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินนะครับผมตรงนี้ก็เป็น soft touch เหมือนเดิมเนาะอยากให้ดูตรงนี้นะครับ หน้าจอตรงนี้เห็นไหมมี Heads Up Display นะครับ แต่ไม่รู้ใส่มาทำไมนะครับผมใส่มาให้ดูความเร็วเฉยๆนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีเตือนออกนอกเลนนะครับผมอันนี้ผมก็งงเหมือนกัน Blind Spot ก็ไม่มีนะครับ ก็จะแสดงแค่สถานะความเร็วนะครับ แต่ถ้าเราใส่ เอส ดี card มันก็อาจจะโชว์แผนที่ให้นะครับนะจอนี้ก็จะเป็นจอแบบเดิมนะครับ แปดจุดแปด นิ้วยังสัมผัสไม่ได้เหมือนเดิม นี่คอนโซลคอนโซลนะครับเป็นไง ดูดุขึ้นไหมดูวัยรุ่นขึ้นไหมอ่าแต่ว่าตัวแอร์สำหรับตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นแอร์ manual แทนที่จะเป็นแอร์ auto นะครับแต่ผมบอกเลยไม่ใช่ปัญหานี่ผมนั่งหน้าเนี้ยปรับปรับแอร์มันรู้สึกเย็นมากนะครับผมนะอันนี้ไม่ใช่ปัญหาไม่รู้ว่าเขาทำแอร์มาเย็นขึ้นหรือเปล่าพุ่งแรงขึ้นหรือเปล่านะครับสตาร์ทรถแล้วเย็นเลยนะ แล้วก็นี่ตัวบริเวณที่ใส่ของนะครับตรงนี้ก็ยังไม่มี wireless charger เหมือนเดิมนะเดิมทีเนี่ยตัวเก่ามันจะเป็นแบบเปิดปิดใช่ไหมเป็นเป็น no back เปิดปิดที่เก็บ ที่เก็บแก้วน้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้ถูกตัดออกแล้วนะครับ วัสดุตรงนี้ก็ยังเป็น piano black เหมือนเดิมนะครับนะที่เป็นสีขาวเนี่ยต้องแกะออกนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์หก speed นะครับมีโหมด manual ให้เล่นเนาะโหมดสปอร์ตโหมด normal มีมาให้ พวงมาลัยไม่ได้หุ้มหนังนะครับเป็นวัสดุแบบยูรีเทนนะแต่ก็ยังดูดีนะครับ อ่าเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้ครบนะครับ นะปุ่ม Commander Center เป็นเอกลักษณ์ของมาด้าอยู่แล้ว นี่พนักวางแขนก็เป็นสีน้ำเงินเลยนะครับไล่ยาวไปจนถึงตัวรองหัวเข่าเลยนะครับผมเห็นไหม อ่า เปิดออกมาในในก็ไส้เดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ ถัดมานะครับตัวกระจกเองนะฮะตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตัดแสงนะสำหรับตัวเริ่มต้นตัวท็อปเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับแล้วก็นี่จะเป็นที่บอกนะครับสำหรับใครที่ไม่คาดเข็มขัดในรถนะมันก็จะแจ้งเตือนนะครับนะไฟก็จะขึ้นเนาะแล้วก็นี่ เอ่อจะเป็นไฟตัวรถถามว่าไฟตัวรถสีอะไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ จะเป็น แอล อี ดี หรือเปล่าถ้าตัวเก่าเป็น แอล อี ดี ถ้าตัวใหม่เนี่ยจะเป็น แอล อี ดี หรือฮาโลเจนเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้รถยังไม่ได้เซตระบบอะไรเลยนะครับนะที่เก็บแว่นมีมาให้นะครับ แล้วก็นี่ที่แต่งหน้ากระจกแต่งหน้านะครับมีไฟให้นะครับแต่จะเป็นไฟสีอะไรต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่ง โอเคไปด้านหลังกันนะครับ ด้านท้ายเปิดเข้ามา นี่ แผงข้างประตูด้านข้างก็ เป็นดีไซน์แบบเดียวกันนะครับทรงสปอร์ตวัยรุ่นหน่อยนะแต่ว่าตรงนี้ก็ยังเป็นผ้าเหมือนเดิมนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นกึ่งกึ่ง soft กึ่ง hard นะครับนุ่มกึ่งแข็งอะนะครับไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับนะ อ่าแล้วก็นี่บริเวณตรงนี้นะครับ ที่วางแขนด้านหลังก็เป็นแบบตั้งฉากนะครับยังมีมาให้อยู่แต่ว่าเป็นวัสดุแบบผ้าแทนหนังเนาะ แต่ว่าที่น่าเสียดายเลยก็คือว่านี่เห็นไหม ไม่มีแอร์หลังให้นะครับสำหรับตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่มีแอร์หลังให้นะครับและก็จุดเด่นของ Mazda เลยเห็นไหมมีพื้นธรณีคั่นกลางไว้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเป็นแคสซีบล็อกเดียวกันนะครับนะก็เลยไม่ได้เปลี่ยน body รถเนาะ หลังคาเป็นสีเบจนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับด้านหลังเนาะ อ่าให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งแล้วเราเดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง เป็นไง ถ้าราคาเริ่มต้นเนี่ยไม่แรงมากนะผมว่าน่าสนใจนะคือให้มาดีไซน์แบบสวยงามเลยนะเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์เริ่มต้นที่แบบเอาไว้ขับอ่ะนะครับเอาไว้ขับเป็น เอส ยู วี ได้เลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวห้องเครื่องกันนะครับว่าห้องเครื่องเนี่ย เป็นยังไงนะอ่ะพี่ฝนครับช่วยถือกล้องหน่อยครับ อ่ะ ห้องเครื่อง ให้มาเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นบล็อกเดิมเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มีฝาเคลือบเอ้ยฝาครอบเครื่องยนต์มาให้นะครับไม่ได้ตัดออกแล้วก็มาพร้อมกับม่าน กันความร้อนนะครับผมแต่ว่าจริงๆในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะไอตัวนี้นะครับ เนาะก็ให้มาเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ตัดอะไรออกสำหรับห้องเครื่องเนาะ ดูนะครับ รถมันแน่นมากรถมันแข็งมากแล้วก็ยังได้รองรับมาตรฐานยุโรปห้าดาวอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวใหม่หรือว่าตัวเก่านะทักมา inbox ส่วนตัวผมได้นะครับ